สวัสดีค่ะทุกคนก็ตอนนี้นะคะขวัญอยู่ที่โรงแรมนะคะอยู่พัทยาเนื่องจากว่าขวัญมาเที่ยวนะคะ แล้วก็ขวัญจะมาแนะนำกันแดดที่ขวัญใช้แล้วแบบ ชอบมากนะคะ เนื่องจากว่าแบบพอขวัญได้มาใช้ใช่ปะแล้วคือตื่นเต้นมากอยากจะรีวิวมากๆแล้วก็เลยแบบอดใจไม่ได้ก็เลยโพสต์ลงไปใน Twitter ครั้งหนึ่งนะคะแล้วทุกคนก็แบบมาเม้นเม้นเม้นต่อกันว่าเฮ้ยมันดีจริงๆนะคะ อันนี้นะคะก็คือกันแดดได้ดีมากแล้วก็เป็นโลชั่นกันแดดที่กันน้ำกันเหงื่อแล้วก็ทาแล้วบางสบายผิวมากนะคะโลชั่นกันแดดที่ว่านะคะหาซื้อได้ง่ายด้วยนะคะและนี่คือแบรนด์นี้เลยนี่เป็นแบรนด์ SUNPLAY นะคะ Super Block Sunscreen Lotion SPF 50+ PA 4+ นะคะ ซึ่งกันแดดอันเนี้ยมันจะเป็นกันแดดเนื้อ watery นะคะ นั่นก็คือเป็นกันแดดแบบนวัตกรรมญี่ปุ่นเลยที่ให้ความรู้สึกว่าเบาสบายผิวมาก แล้วคือแบบลื่นมากทุกคน เดี๋ยวขวัญจะลองให้ทุกคนดูกันนะคะ ก็จะเป็นเนื้อน้ำๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวขวัญจะเทให้ทุกคนดู เห็นปะมันจะแบบออกมาเป็นน้ำๆอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็คือเนื้อมันบางเบามาก แล้วก็เกลี่ยง่ายมากทุกคนดู มันจะเป็นเนื้อแบบน้ำนมเลยเห็นปะนี่ขวัญจะให้ทุกคนดูใกล้ๆนะคะ มันก็จะเป็นโลชั่นเนื้อน้ำนมที่แบบดีมากมันเกลี่ยง่ายมาก ทุกคนคงอยากรู้กันแล้วนะคะว่าถ้าเกิดโดนน้ำจริงๆ โดนแดดจริงๆ แบบอากาศแบบริมทะเลเลยจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปพิสูจน์กันเลยนะคะ ที่ริมทะเลเลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ทะเล อย่างที่ขวัญบอกนะคะ โลชั่นกันแดดจากแบรนด์ SUNPLAY นะคะ เป็นรุ่น Super Block นะคะ SPF 50+ PA 4+ ที่บางเบามากนะคะ คือเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นนะคะว่าเนื้อของมันจะเป็นสูตร Watery นะคะ คือจะเป็นสูตรที่พัฒนามาจากญี่ปุ่นเลยนะคะ จะเป็นน้ำแบบเหลวๆแบบนี้สีขาว ทาง่ายมาก คือมันบางเบาเกลี่ยง่ายนะคะ ทาแล้วว่าผิวของเราจะดูว่ามันแบบสว่างขึ้นนิดนึง แต่ไม่วอกนะ คือผิวจะเงาวาวสวย แล้วก็ที่สำคัญไม่เหนียวเนอะหนะ กลิ่นหอมอ่อนๆ คือขวัญชอบมาก คือมันทาแล้วสบายตัวมากนะคะ คือเล่นทรายโดนทรายอะไรอย่างเงี้ย ทรายก็จะไม่ติดตัวขึ้นมาเลยนะคะ เหมาะกับกิจกรรมแบบทุกประเภท outdoor ทุกประเภทเลยนะคะ ไม่ว่าจะดำน้ำเล่นน้ำก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ บอกว่าเห็นว่าบางเบาแบบนี้นะคะ กันแดดรุ่นนี้นะคะ ป้องกันอันตรายจากแสงแดดได้ทั้งรังสี UVA UVB นะคะ ไม่เสื่อมเมื่อเจอแดดแรงๆด้วยดีกว่า แดดทะเลยังไม่ต้องกลัวเลยนะคะ เล่นได้สบายใจมากๆเลย ไม่ดำขึ้นแน่นอน แล้วก็ไม่แสบผิวด้วยนะคะ เพราะว่ามี hyaluronic acid นะคะ เติมความชุ่มชื้นให้ผิว ผิวจะไม่สากนะ ที่สำคัญคือเดี๋ยวขวัญจะ test ให้ดูว่ามันกันน้ำด้วยนะคะ ไม่ไหลเป็นคราบแบบสีขาวๆออกมาเลยนะคะ ที่สำคัญขวดพกพาแบบนี้ใช้ได้ทั้งหน้าทั้งตัวเลยนะคะ คุ้มค่ามากๆเลย ทาหน้าก็ไม่รู้สึกว่ามันระคายเคืองนะคะ สามารถทาทับเครื่องสำอางหรือจะทาก่อนแต่งหน้าก็ได้ โอเคค่ะก็หลังจากที่เรานะคะได้ไปพิสูจน์กันแดด SUNPLAY Superblock ตัวนี้นะคะ ที่ริมทะเลนะคะ ก็จะบอกว่าตัวนี้คือเวลาเจออากาศทะเลที่มันเหนียวเนอะหนะมันไม่ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเหนียวเนอะหนะเลยนะคะ มันบางเบาสบายผิวมากเลย แล้วก็ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าแบบมันแสบเวลาเราเจอแดดนะคะ แล้วก็กันน้ำดีมากๆเลยนะคะ เหมาะมากๆกับคนที่จะแบบต้องการกันแดดที่ประสิทธิภาพดีมากๆ เวลาแบบเจอแดดกลางแจ้งทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือว่าแบบไปเล่นน้ำทะเลไปเล่นน้ำสงกรานต์อะไรประมาณนี้นะคะ คือกันแดดเนี่ยเอาอยู่มากๆ แล้วคุณภาพมันก็คือเทียบเท่ากับแบรนด์ญี่ปุ่นแบบแบรนด์เคาน์เตอร์แบบแพงๆเลยนะคะ ในราคาแค่ 329 บาทเท่านั้นเองนะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ตามนี้เลยที่ทุกคนจะไปหาซื้อได้นะคะ แบบมีโปรโมชั่นลดราคาอยู่นะคะมันจะเป็น Watsons Big C True ค่ะก็คือมีหมดเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบหาซื้อยากหรืออยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ไปหาซื้อได้นะคะที่ Lazada นะคะ ซื้อออนไลน์ได้เลยนะคะ ในราคา 329 บาทนะคะสำหรับวันนี้ขวัญก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย